สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Double A Together Turkey กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ ซึ่งเราเดินทางกลับจากเมืองไทยมาได้ประมาณ 4 วันแล้วนะคะ ในช่วงเช้าวันนี้เราก็ได้รับทราบข่าวเศร้าก็คือ คุณพ่อของบาบานะคะ เสียชีวิตลงในช่วงประมาณ 8 โมงครึ่ง ซึ่งใครได้ติดตามคลิปนะคะ ก็จะทราบว่าคุณปู่ของเด็กๆนะคะ เป็นผู้ป่วยติดเตียง ในช่วงที่เรามาเยี่ยมก็ยังแข็งแรงดีนะคะ แต่ว่าอาการก็มาทรุดลงแล้วก็เสียชีวิตในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเดินทางกลับเมือง devrek กัน ระยะทางประมาณ 830 กิโลเมตร ซึ่งเราจะออกเดินทางกันตั้งแต่บ่าย 2 เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าการเดินทางจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และเดี๋ยวเราจะพาไปร่วมพิธีฝังร่างคุณปู่กันด้วยนะคะ
เอ้าแล้วแม่ลงจากรถทำไม
ไปขึ้นรถลูกไป สำหรับการเดินทางในวันนี้นะคะ ตอนแรกบาบาบอกว่าบาบาจะมากับอัมจานะคะ แต่แม่ก็บอกว่าขอมาด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงกลับนะคะ บาบาก็จะขับรถกลับมาคนเดียวแม่ก็เป็นห่วง แล้วก็อยากให้เด็กๆมาลาคุณปู่กันเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
หนาวเปล่า
หนาวมือหายร้อนแล้ว
มือหาย
ให้มือหายเย็นแล้ว
แล้วหิวไหมคะ
เขากินไก่หน่อย
อ่ะหยิบได้เลยค่ะ เราก็มีขนมจากเมืองไทยมาให้เด็กๆกันนะคะ
แต่แม่ได้เอากระเป๋ามิกกี้เมาส์มาอย่าง
แม่ไม่ได้เอากระเป๋ามิกกี้เมาส์มาแม่หยิบแต่ขนมมาให้ยังไงครับ
เลยแม่หยิบขนมจากมิกกี้เมาส์หมดอย่าง
ยังไม่หมดค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
ครับผม
แม่ครับเราเหมือนจะอยู่ที่ desert
รีสอร์ทแล้วเหรอ มันแห้งแล้งใช่ไหมคะลูก
ตอนไม่มีกระบองเพชรเนี่ย
เออ มันแค่เป็นช่วงฤดูอะไรลูก ฤดูหนาว พวกต้นไม้มันก็จะตายไงคะลูก
ตรงนั้นนะมันเป็นน้ำแข็งแต่ตรงนี้มันเหมือน desert
เออ ใช่ค่ะ น่ะ ทูส ใช่ป่ะ นาเกลือลูก เออ ตอนนี้6 โมงกว่าก็ฝนตกแล้วนะคะ อากาศก็เย็นแล้วแล้วก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะ
ถ้าเกิดมืดจะมองอะไรเห็นหรือเปล่าวะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่
ต้องขับระวังแล้วค่ะ
ถ้าเกิดขับไม่ระวังแล้ว
ไม่ระวังก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ไงคะลูก เป็นไง ผ่านเมืองหิมะแล้วเนี่ย เห็นไหม เห็นหิมะตกบนภูเขาไหมคะ
ไอ้หิมะ
เห็นไหม
เฮ้ยเรายังอยู่ที่หิมะแม่ครับถ้าเกิดเราไปอีกมันจะอยู่ที่หิมะใช่ไหม
เดี๋ยวเราต้องดูก่อนลูก เพราะว่าทางอังคาราน่าจะมี ช่วงค่ำเราก็ผ่านมาถึงเมืองอังคารากันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของตุรกี ระหว่างนี้เราก็สังเกตเห็นนะคะว่าดวงจันทร์ในคืนนี้นะคะ มีลักษณะเป็นสีส้ม แล้วก็มีแสงไฟแบบสว่างมากเลยนะคะ ซึ่งเราเองก็ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย ก็เลยนำมาฝากกันนะคะและตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เราก็เดินทางมาถึงเมือง devrek แล้ว จะบอกว่าครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่แม่เดินทางโดยใช้เวลาน้อยที่สุดก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าปกติเวลาเรามาเราก็จะใช้เวลาประมาณ 11-12 ชั่วโมง แต่รอบนี้นะคะ เราใช้เวลาเพียงแค่ 9 ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าบาบาขับรถไวมากนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเราก็แค่แวะเข้าห้องน้ำ แต่ว่าไม่ได้แวะรับประทานอาหารที่ไหนกันเลยนะคะอากาศตอนนี้ก็ประมาณ 1 องศานะคะ มีลม พี่เลนขึ้นไปข้างบนแล้ว เอาไป <laughs> ไปไป ตอนนี้เราก็จะขอทานข้าวแล้วก็รีบพักผ่อนกันก่อนนะคะ ตัดมาที่ช่วงตอนเช้ากันเลยนะคะ บาบากับคุณอานะคะ ก็กำลังจะไปโรงพยาบาลกันนะคะตอนนี้เราก็จะเดินไปที่มัสยิดกันนะคะ ซึ่งบาบากับคุณอานะคะ ก็ไปดูแลงานทางนู้นแล้วนะคะ อากาศเป็นไงคะลูก หนาวไหม
มา
หนาว ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงที่มัสยิดกันแล้วนะคะ ซึ่งคนตุรกีเขาก็จะเรียกมัสยิดว่าจามีนะคะ ตอนแรกคุณย่าก็จะไม่มานะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วคุณย่ากับคุณปู่นะคะ เขาก็แยกทางกันมานานแล้ว แต่ลูกๆนะคะ ก็อยากจะให้มากัน เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยบอกคุณย่านะคะ ว่าเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้กับแม่ก็ได้นะคะ ป้าปาก็จะอยู่ตรงหน้ามัสยิดนะคะ ต้อนรับแขกที่เตรียมจะมาร่วมงาน
เขาก็ว่าข้างๆบาบามีใครอยู่
ข้างๆบาบาก็เป็นญาติลูก เป็นญาติของบาบา ระหว่างรอทำพิธีนะคะ เด็กๆเขาก็ตื่น้ตาตื่นใจกับฝูงนกพิราบนะคะ
ไปหมดแล ว
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็จะแปลกนะคะ เพราะว่านกพิราบเขาก็จะบินมากินอาหาร แล้วสักพักหนึ่งก็บินขึ้นไป แล้วก็จะบินลงมาใหม่เป็นแบบนี้ประจำเลยนะคะ
อ้าวคำนกจากที่หรือเปล่า
ไม่ขี้หรอกลูก มาไม่ทันอ่ะ นกบินไปหมดละ อ่ะมาแล้ว
<laughs> นกสั่นหัว
ไปเจอสิ
นกสั่นหัว ยังจับนกไม่ได้สักตัวหนึ่งเลย
นะคะ เดี๋ยวนกก็จะบินละ
แม่เขาต้องอยากเอานก
เอาได้ไงล่ะคะ
ยังไม่ได้ มันดิ้นอ่ะ
มันไม่ได้ดิ้นลูกมันเดิน
เพราะทำไมมันถึงไปล่ะ
เดี๋ยวมันก็เตรียมบินแล้วน่ะ
อ๋อ
บริเวณนี้ก็จะเป็นบรรดา ญาติของคุณแม่นะคะ ตอนนี้ผู้คนก็ทำละหมาดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเตรียมทำพิธีกันนะคะ นู่นบาบาอยู่ตรงนู้นนะลูก อยู่ข้างในละ
โอ้อะไรเหรอ
เด็กๆก็จะนั่งรอกันอยู่ตรงนี้นะคะ
Bizler de merhum ile ailelerimize, cümlemize imanla Kur'an'la çener.
คนมาเยอะมากเลยนะ คะ
Dünyaya ve ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Dünyaya ve ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Ya Rabbi, musallada yatan merhumun Rabbi sensin. Onu yaşatan, yaratan, İslam'a yönlendiren, ruhunu kabzeden sensin.
ระหว่างนี้เราก็จะเคลื่อนย้ายร่างคุณปู่ไปยังสถานที่ฝังกันนะคะ ซึ่งเราก็จะนั่งรถบัสไปกันค่ะ เอาไปลูกปะ
บัสก็คือขนาด
ขึ้นนั่งรถบัสไปลูกปะ
รถบัสเหรอ
นี่ลูก ใช่ค่ะ
บอกว่าอะไรเหรอ
ก็เดี๋ยวจะพาเดเด้ไปฝังเลยค่ะลูก นู่นบาบาอยู่ตรงนู้นค่ะ เห็นบาบาไหมลูก
เพราะว่าจะขึ้นรถของเขาเหรอ
เดี๋ยวบาบานู่นไงรถบาบาจอดอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวบาบาเอารถไปลูก เออ นู่นรถบาบาจอดอยู่ข้างหลังเมดันนู่นลูก
เอเนสนี่มันคือรถอีซูซู
ไปค่ะ โอ้ ฝนตก ตรงที่ร่มกลางอยู่ก็จะเป็นสถานที่ฝังคุณปู่กันนะคะ
แล้วคำนั้น ข้างในนั้นคือร่างของคุณปู่เหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมนำร่างของคุณปู่มาฝังกันแล้วนะคะ ซึ่งโดยปกติของคนตุรกีนะคะ เวลาที่มีคนเสียชีวิตในบ้าน เขาก็จะนำร่างไปไว้ที่บ้านกันก่อน แล้วก็ค่อยเคลื่อนย้ายไปทำพิธีกันที่มัสยิดนะคะ แต่เนื่องจากคุณปู่นะคะ ก็ญาติพี่น้องก็ตอนที่มีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้มีใครมาดูแลนะคะ บ้านที่คุณปู่อาศัยก็อาศัยอยู่แค่คนเดียว ซึ่งเวลาที่หมดหน้าเทศกาลทำงานของบาบากับคุณอานะคะ คุณอาก็จะกลับมาอยู่ที่เมือง devrek นี้ แล้วก็ไปดูแลทำความสะอาดบ้านของคุณปู่เป็นครั้งเป็นคราวนะคะ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เราก็ไม่ได้สะดวกที่จะเปิดบ้านให้คนที่มาร่วมพิธีนะคะ ไปที่บ้านของคุณปู่กัน เราก็จะฝากร่างของคุณปู่นะคะ ไว้ที่โรงพยาบาลตอนที่คุณปู่เสียชีวิต แล้วก็มารับร่างกันในช่วงเช้า ซึ่งรถโรงพยาบาลนะคะ เขาก็จะนำร่างของคุณปู่ไปส่งให้ที่มัสยิด โดยตอนที่ร่างยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีคนทำความสะอาดร่างให้ แล้วก็ห่อคลุมด้วยผ้าขาว แล้วก็บรรจุมาในโลงนะคะ แม่ก็สอบถามป้าปานะคะ เกี่ยวกับความรู้ที่เคยเรียนมานะคะ ว่าเวลามีคนเสียชีวิตเราจะต้องรีบฝังภายใน 24 ชั่วโมงจริงไหม ป้าปาบอกว่าไม่จำเป็นเสมอไปนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ อาจจะมีญาติพี่น้องอยู่ไกล อาจจะรอญาติพี่น้องมาให้ครบก่อนนะคะ เขาก็จะรอทำพิธีโดยเร็วเมื่อญาติพี่น้องมาถึง ซึ่งร่างนะคะก็จะนำไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ ลูกเขาแล้ว
แล้วทำไมเดเด้ถึงต้องอยู่ในนั้นเหรอ
ฝัง ก็ตามพิธีอะ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ให้ดูหน้าตาล่ะ
ไม่อยากให้ญาติทุกข์ใจไงคะ
ฮะ
เขาไม่อยากให้ญาติทุกข์ใจโอเคไหม
الذي خلق سبع سماوات وطباقا ما ترى في خلق الرحمن
คนเรา เกิดมาก็ต้องตายลูก
หนูก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงไม่อยู่ได้ไม่นาน
من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور
แล้วแต่คนลูกบางคนก็อยู่ได้นาน บางคนก็
ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
ไปไวไงคะลูก
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما لضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم وجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو
بسم الله الرحمن الرحيم.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Allah kabul eylesin, Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun inşallah.
หนูไปหยิบทอสลูกไป
ผมไม่อยากเอา
เก็บไว้กินก็ได้ลูกทอสไงคะ ที่หนูอยากกินไง
แม่กับแม่ไปบอกหน่อยได้ปะ
อ่ะเอาเลยลูกรับมา
แม่จะเอาทอดอย่างเดียว
รับมาเลยลูกรับมาขอบคุณครับเด้อ
แต่แม่เขาไม่บอกอะไรหรอก
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถกลับไปยังบ้านกันนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ หลังจากเสร็จพิธีนะคะ ในช่วงเย็นก็จะมีการสวดมนต์ที่บ้าน แต่อย่างที่เราบอกว่าบ้านของคุณปู่เราก็ปิดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีการสวดมนต์ แต่ว่าก็จะมีเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ แวะเวียนกันมาที่บ้านของคุณย่าแทนนะคะ ก็จะมาปลอบใจแล้วก็นำอาหารมาให้ที่บ้านด้วยนะคะ
พอตอนทำไมบาบาถึงร้องไห้
ก็เดเด้เป็นพ่อของบาบาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้าสักวันหนึ่งพ่อของหนูคือใคร
บาบา
ถ้าบาบาตายหนูจะร้องไห้ไหมลูก เออ เหมือนกัน ทำไมบาบาถึงต้องร้องไห้
เพราะเดเด้ตายเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาตอบว่าถ้าเกิดเดเด้ไม่ขาดออกซิเจนเดเด้ก็จะอยู่ ได้ อีก25 ปีกว่า
โห ถ้า25 ปีเดเด้ก็อายุ100 ปีแล้วนะ ไม่ให้เดเด้พักผ่อนเหรอ ร่างกายคนเราต้องการออกซิเจนก็จริง แต่ว่าถ้า อวัยวะในร่างกายมันไม่ทำงานนะลูก มันก็ไม่ไหว
อ๋อถ้าเกิดในร่างกายมันไม่ทำงานมันก็จะอาจจะขาดออกซิเจนก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
นะครับเดเด้ตายเพราะขาดออกซิเจนเหรอ
ใช่ค่ะ เราหมดลมหายใจเราก็ตายแค่นั้นเองลูก
ตอนหนูเคยกั้นหายใจตอนไม่ดำน้ำ
กั้นหายใจมันก็เราพอเรารู้สึกว่าเราหายใจไม่ทันเราก็ยังหยุดกั้นหายใจได้ใช่ไหมคะลูก แต่อันนี้คือพอกั้นเหมือนไม่มีลมหายใจก็ขาดไปเลยอย่างเงี้ยลูก
ขอบเมื่อก่อน หน้าตอนหนูไปเล่นสระน้ำแล้วหนูลุกขึ้นมาหนู เกือบจะตายแปลว่าหนูต้องเอาน้ำออกจากหน้าด้วย
และสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ หากผิดพลาดในเรื่องของพิธีกรรมประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ